สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ หลังจากพายุได้ผ่านพ้นไปครับ หลายวันมานี้มีพายุเข้า เมื่อวานนี้เป็นวันหนึ่งวันสุดท้าย ฝนก็อ่อยๆ ลงหน่อยนะ โปรยๆ ไม่หนัก ที่ผ่านมานี่น้ำหลาย หลายขนาดไหน หลายจนถึงขั้นว่าหนึ่งฤทัยต้องขับรถไถครับไปดูนา <laughs> รถธรรมดาไปไม่ได้ ต้องใช้รถเลย รถธรรมดานี่จมแน่ ติดแน่ พอฝนเหือดแห้งแล้ว ลุงทุ่งก็เลยออกมาสำรวจพื้นที่สักหน่อยนะ ชาวบ้านก็ลุ้นกันใจหายใจคว่ำว่าเป็นยังไง มันจิท่วม มันจิมา จิมากไหม เพราะว่าตอนนี้มันยังเพิ่งที่ต้นฤดูของน้ำหลากครับ ยังเหลือระยะเวลาอีก 2 เดือน 3 เดือนที่ต้องลุ้น ถ้าท่วมตั้งแต่ตอนนี้ก็จบแล้วครับ ก็หวังว่าอย่าจบ อย่าอะไรง่ายอย่างนั้นเลย ให้ชาวบ้านได้ลืมตาอ้าปาก ปีที่แล้วก็แล้ง แล้งแล้วก็มาท่วม ปีนี้ก็กลัวแล้ง หว่านข้าวแล้วฝนมีตกมาหลายวันก็ใจตุ้มๆ ต่อมๆ บัดจิมา โอ้ย มาใหญ่มาเท่งมาน้อยเลยทีนี้ เอาจนใจคอมีอยู่กับเนื้อกับตัวครับ ก็มาดูครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเด้ง ก็จิไปเริ่มต้นจากเอาตรงท่อคอนเวิร์ตกันแล้วกัน ท่อคอนเวิร์ต เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเป็นยังไง ตรงนี้ครับคือท่อคอนเวิร์ต ท่อคอนเวิร์ตตรงบ้านพุทรา ตรงกั้นน้ำเค็ม ถนนผ่ากลาง เพื่อเป็นเส้นทางสัญจร ก็ดูระดับน้ำทั่วไปครับ รู้สึกว่ามันจะลงมานิดนึง ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปดูตรงอื่นด้านนี้ครับ ก็จะเป็นลำน้ำเค็ม ไหลมาจากทางนู้น ทางบ้านรังกา บ้านพิมายนู่นแหละ ไหลมาถึงบ้านพุทราก็จะมาลอดตรงนี้ น้ำก็ยังไหลหลั่งๆๆๆ ครับ นี่ต้นเดือนสิงหา มาดีครับ ดีครับ ปีนี้น้ำดี จะดีกว่าดี มันจะดีเกิดจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่เท่าที่พอจำได้ พอลางๆ ก็คือเมื่อสมัยแต่ก่อนมันจะเป็นสะพานไม้ ถ้าจำไม่ผิด จักใช่ไม่รู้ ไอ้ตรงบ้านนู่นกับเหมืองนู่นก็ทีนึงแล้ว แต่ตรงนี้มันจะเหมือนกับเป็นสะพานไม้ เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีรถสัญจร มีแต่เกวียน มีแต่วัวแต่ควาย แล้วคนเดิน เป็นสะพานไม้ข้ามน้ำเค็ม ต่อมาก็ทำเป็นท่อคอนเวิร์ตนะครับ ทำแล้วก็ลอดท่อไปฝั่งทางทิศตะวันออก อันนี้ก็สิไปนู่นแหละ ไปบ้านป่าสุก ไปตำบลป่าสุกนู่นแหละ ไปลงน้ำมูลตรงนู่น ก็มีวัชพืชครับ มันลอยมาก็มาติด เคยเห็นว่ามีมาหลายอยู่ช่วงน้ำมาใหม่ๆ ก็มีหน่วยงานเอารถแมคโครมาช่วยตักออก พวกโจก ผักตบชวานี่ครับ มันลอยมาติดตรงนี้ มาขวางทางน้ำ แต่อันนี้ก็ดูโล่งแล้ว ดูโล่งแล้ว ก็มีเหลืออยู่นิดหน่อยครับ น้ำก็ยังไหลหลั่งๆๆ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เขาก็จะทำเป็นบานปิดเปิดไว้สำรองอีก ถ้าเกิดว่ามันไหลไม่ทัน ไหลไม่ทันก็จะเปิดหมุนบานขึ้นมาอีกท่อหนึ่ง ไอ้ที่เห็นอยู่นู้นครับ เห็นหลังคาอยู่นั่นก็คือที่ของขันทองการเกษตร อ้าว พอลงมาทางทิศใต้ข้ามถนน น้ำก็จะไหลไปทางนู้นแหละนี่ครับ อันนี้นั่นมันจะมีบานอยู่ จักปิดเปิดได้ไหมนะครับ เนื่องจากมันตันอยู่ตรงนี้แหละครับ น้ำ เวลาน้ำมาหลาย ถ้าระบายไม่ทัน ลุงหลุยก็รับเคราะห์อยู่เรื่อยครับ น้ำมันก็จิล้นเข้าไปในที่ของลุงหลุย เพราะว่าอยู่เหนือน้ำ ทั้งๆ ที่น้ำ ไอ้ปลายน้ำทั่วไปมันยังต่ำอยู่ แต่มันไหลท่อไม่ทัน อันนี้ก็มองไปก็น่ากลัวครับ <laughs> มันปริมๆ อยู่ แสดงว่าลุงหลุยว่า โอ้ ท่วมมา 3 ปีแล้ว น้ำมันไหลไม่ทัน เนาะ เขาทำเป็นท่อคอนเวิร์ต ถ้าเป็นสะพานก็คือจิดี มันไหลทันครับ เป็นน้ำเค็มก็เป็นลำคลองสายหลักของบ้านพุทราเลย ก็จะมีชาวบ้านเขามาหาปูหาปลากินเดิง ตามหน้าน้ำมาใหม่ๆ เผื่อปลามันแตก จริงๆ ก็น่าจะยังไม่ใช่หน้าหาปลาหรอก แต่ว่าก็คนอยู่ยากเนาะ ต้องทำมาหากินครับ อันนี้ก็เป็นทางใต้น้ำล่ะครับ นะ พอน้ำไหลลอดท่อคอนเวิร์ตมาก็จิไหล โอ้ จะมีใต้น้ำ อันนี้นาลุงหลุยนั่นแหละ น้ำปริมๆ อยู่นั่นครับเนี่ย ปริมๆ ฝั่งน้ำเค็ม โอ้ ถ้ามาอีกสักบึบหนึ่งนี่ น่ากลัว มันตันไว้ก็จิล้นเข้าที่ลุงหลุย ก็ท่วมอีก อ้าว ก็โชคดีไปลุงหลุยมาทำต่ำไว้ให้ นะครับ ไหลมาจากทางนู้นไกลๆ นู่น มาจากทางทิศตก พอมาถึงที่นี่ลอดท่อมาก็จะเป็นฝั่งทิศออก มันจะไหลลงไปทางฝั่งทิศออกนะครับ ก็เป็นเวิ้งน้ำ โอ้ มองไปถนนเหมือนกับทางมันจิขาดครับ โอ้ มีกิ่วๆ อยู่ตรงนู้นเลย ต้นไม้ไปนู่น โอ้ เดี๋ยวต้องเดินไปดูสักหน่อยเป็นยังไง มีใครเดินทางสัญจรไปมาได้ไหมนะครับ ระดับน้ำถึงจะต่ำกว่าทางเหนือน้ำนิดนึง มันไหลท่อมีทัน ปกติบางทีก็ต้องสูบน้ำเข้านาแหละครับ แต่ตอนนี้ โอ้ จีสูบ มีแต่จีสูบออกแล้วอะ สูบออกก็สูบไม่ไหวแล้ว นี่ครับ มาดู โอ้ พังจริงๆ ครับเนี่ย พังจริงๆ จักรถสัญจรไปได้ไหม ดูท่าทางร่องรอยไม่มีรถใครผ่านเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็เละๆ ไม่มี พอมีรอยรถมอเตอร์ไซค์อยู่ มันกัดเซาะครับ เพราะน้ำมัน พอมันลอดท่อออกมาแล้วมันก็แทกเข้ามาทางฝั่ง ตลิ่งมันก็พัง ปกติก็จะเป็นถนนเลียบน้ำเค็มนะครับ ซึ่งชาวไร่ชาวนาที่อยู่เลาะน้ำเค็มไปนี่ก็จะใช้ถนนสายนี้แหละ เป็นทางสัญจรไปไร่ไปนา แต่ว่าถ้าพังขึ้นมานี่ครับ เหลืออีกนิดนึง ถ้าพังขึ้นมานี่ โอ้ย น้ำหมด มันก็ น้ำเค็มมันก็จะสูงกว่า ตอนนี้น้ำเค็มยังสูงกว่าอยู่เลยครับ ไอ้หลั่งๆๆๆ เข้าทุ่งนาตรงนี้หมดแล้วทีนี้ เอา จริงที่เวรกรรมนะครับ พังลงไป โอ้ ซ่อมก็ซ่อมไม่ทันแล้วนะ น้ำมันยังไหลอยู่ ก็คงต้องรอนู่นแหละ หน้าแล้งนู่นแหละ ถึงจะซ่อมได้ ดูน้ำก็เป็นเวิ้งกว้างดี แต่ว่าเลยไปทางนู้นนี่เขา โอ้ มาดูเขาครับทางนี้ อันนี้ตรงฝั่งทิศ เขาเรียกทิศอะไร ลืมทิศอีกแหละ ทิศภาษาโคราช ทิศหัวนอน หัวนอนของน้ำเค็ม ฝั่งทางทิศออกนะครับ ก็เขาก็เขียวดีอยู่ครับ งามอยู่ โอ้ น้ำก็จิพอดีตรงนี้ ก็มีเวิ้งให้หายไปนิดนึง น่าจิหายไปช่วงที่น้ำมันมามากๆ นั่นแหละครับ มามากหลายก็เลยน้ำก็เลย เขาก็เลยหายไป แต่ว่าก็พอได้ครับ ไม่มีหญ้า งามอยู่ งามอยู่ นาแปลงนี่พอใช้ได้ เอาจากคอกคอนเวิร์ตก็มา เอาเลยมาไกลอีกนิดนึงครับ มาดูตรงฝายดูเป็นยังไงเดิง ฝายตรงนี้เป็นฝายครับ แต่ก่อนเป็นฝาย แต่เดี๋ยวนี้เขาทำใหม่ โอ้ ไม่รู้ทำปีไหนแล้ว ลุงทุ่งก็ไม่ได้อยู่บ้านหลายปี มาเป็นท่อคอนเวิร์ตเหมือนกัน ก็มีน้ำไหลลงท่อ ก็มีรุนแรงเหมือนกับตรงน้ำเค็มตรงนู้นครับ อันนี้ก็จะไหลมาจากน้ำเค็มแหละครับ ไหลมาปุ๊บก็ไปตามเหมือง ไปโน่นสลักได ไปหนองเตียน หนองหัวช้าง ไปนู่นแหละ ถ้ามาจากทางทิศตกนู้นมาทางนู้นก็มาจาก โนนขามร้าง โนนขามร้างมาตรงนี้จะเป็นสามแยก ก็ไปทาง กลับคืนไปทางบ้านพุทราก็จะเป็น ไปตามเหมืองไปลงน้ำเค็มเหมือนเดิม นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งๆนิดนึง เดี๋ยวให้ดูครับเนี่ยมีหลักอะไรหลักจราจรเสาจราจรไหวอยู่ นี่ครับ ทางตรงนี้มาจากบ้านพุทราครับ ที่ไปบ้านสนุน จึงพอมาตรงนี้ปุ๊บ แต่ก่อนนี่มันไม่ได้โค้งมาหาตรงท่อคอนเวิร์ต ไม่ได้โค้งมาหา มันจิตตรงไปเลยครับนี่มุ่งตรงลงน้ำเลย แล้วก็เป็นฝายน้ำล้น ลงไปเลยนี่ตรงนี้เขารื้อฝายออกจักไม่รู้เขารื้อออกหรือน่าจะรื้อออกนั่นแหละ โอ้ยแต่เป็นเด็กหน่อยเป็นวัยรุ่นก็พากันมาเล่นน้ำก็ฝายน้ำล้นนี่แหละครับแต่ก่อน ก็สนุกสนานคนก็มาหาปูหาปลา แล้วดูหน้าฝั่งทางนู้นครับ ฝั่งทางทิศตกของฝาย โอ้โล่งเลยครับมีแต่น้ำ นี่น้ำเริ่มน่าจะเริ่มลงแล้วครับแสดงว่าเขาตรงนี้เสียหายไปแล้ว แต่อันไกลๆนู้นก็ยังน่าจะรอดอยู่ทางไกลๆนู้นคือจะเป็นโนนขึ้น ตรงนี้มันอาจจะเป็นมาบต่ำๆนี่ครับ โอ้ความเสียหายก็เริ่มโผล่ให้เห็นแล้ว อ้าวเตรียมรับเงินช่วยเหลืออีกแล้ว มาดูฝั่งทิศออก นะครับ มาดูฝั่งทิศออกเบิ่งสายเนี่ย นะครับนี่โค้งๆโค้งข้ามท่อ ฝั่งทิศออกนี่นู่นครับก็เห็นเวิงน้ำ นี่ขนาดน้ำว่าลงแล้วล่ะครับ นะรู้สึกว่าลงแล้ว แต่ว่าก็ หายไปแล้วครับเขาตรงนั้น <laughs> มีรอดตรงนี้ล้อมแดม สักหน่อยๆสักเป็นเจ้าเดียวกันไม่รู้แต่ว่าก็มียาขึ้นมาได้คือตอนมาแหลงยามันก็ขึ้นครับ พอน้ำมาไอ้ตรงนั้นมันหายไปเลยเขา ก็ได้รับความเสียหายพอสมควรครับ ถ้าจะเขาสิจ่ายไหมนี่ หน่วยงานราชการ ก็สิบอกว่ามีท่วมทั้งตำบลที่ว่าอีกแหละ ปกติเขาก็ประกาศมีท่วมทั้งตำบลเนาะเขาถึงสิจ่ายหรือเป็นเขตอำเภอหรือเป็นเขตจังหวัดจักเขายังไง นี่เป็นทาง ฝั่งใต้ครับฝั่งใต้ ฝั่งใต้น้ำก็คือทางทิศตะวันออกที่จะไปเหมืองครับตรงนั้นก็จะมีประตูปิดเปิดน้ำ น้ำก็จะไหลออกมา นี่แหละจะไหลไปหาเหมืองไปบ่อนที่หนึ่งฤทัยเขาล้างรถ เดี๋ยวจิไปดูสักหน่อยครับว่าไอ้ตรงบ่อนล้างรถเนี่ยจักไม่รู้ไปถึงไหม มันมีน้ำไหลนองข้ามถนนไหมถ้ามันไหลนองข้ามถนนแสดงว่ามันยังมีรถ ก็จะไหลไปนู่น นะเป็นเหมือง ที่ต่อจากฝายไป ตอนนี้เขาก็ยังเรียกว่าฝายอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสภาพเป็นฝายแล้ว โอ้ เขาตรงนี้ก็ได้ครับ ได้ครับ เขาตรงนี้ไม่ตาย มีตายตรงเวิ้งไกลๆ นู่น แต่ว่าน้ำก็ยังไม่ไว้วางใจครับ นี่น้ำมันยังล้นเหมืองอยู่นะครับ ทางฝั่งหัวนอนเหมือง เหมืองนี่จิไปโน่นสลักไดนี่ ฝั่งหัวนอนเหมืองนี่น้ำมันยังไหลเข้านาอยู่ แต่เขามันยาวแล้ว เขายาวแล้ว ถ้าน้ำมานี่ มันเป็นเขาลอยเนาะ มันก็ โอ้ ยาวเหนือน้ำ เขียวครึ้มใช้ได้ มันมีเวิ้งที่เห็นน้ำไกลๆ นู่นแหละเนี่ย ตรงนั้น มันมีไหว โล่งโจ้งหมดเลย โอ้ งาม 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 ก็แสดงว่าความเสียหายก็พอได้ครับ พอได้ มีเสียหายมาก แต่ว่าก็ยังระยะทางอีกยาวไกล <laughs> กว่าจิสิ้นสิงหา กว่าจิสิ้นกันยานั่นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งปะตีน ฝั่งปะตีนเหมืองนะ ก็เขาก็พอได้ครับนะ แต่ว่าก็มีหญ้าขึ้นปน เพราะว่าก็จิขึ้นตอนแล้งนั่นแหละ เป็นหญ้าขนครับ ดูแล้ว <laughs> น้ำมาก็ยังมีตาย ปกติน้ำมาเขาว่ามันจิตาย ตอนนี้ยังมีตายเลย เขาตรงนี้ก็เขียวอยู่ครับ แต่ว่าดูมันมีค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ ก็จะเป็นพิษจากแล้งแล้วก็มาน้ำมาเมื่อกี้นี่แหละนะ แต่ดูเหมือนมันจะเป็นโนนๆ นิดนึง น้ำก็เลยมีค่อยท่วมคักเท่าไหร่ ดูเขียวไปนู่น ไอ้ตรงต้นยูคาทิวใหม่เห็นไกลๆ นั่นก็คือตรงที่หนึ่งธวัชชัยจอดล้างรถนั่นแหละครับ เดี๋ยวจะไปถึงนั่นจะไปถึงไหม มาเจอตรงนี้ครับ โอ้ คงไปไม่ได้แล้วนะ ทางมันแฉะครับ แล้วก็มีน้ำไหลทาง แต่รู้สึกว่ามันจิไหลน้อยกว่ามาครั้งนั้น นั่งรถไถ ขึ้นรถไถมาครั้งนั้น มันจิไหลมากกว่านี้ครับ ก็แสดงว่าน้ำมันลดอยู่ แต่มันก็ยังมานะครับ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวฝนตกทางเขาใหญ่ ทางนู้น ทางปากช่อง ทางวังน้ำเขียว ปักธงชัย ตรงนั้น น้ำมันจะลงมานี่อีกแหละ นี่ครับ นี่ครับ ปริมๆ ถนนเลย เกือบจิข้ามแล มีข้ามแลแล้วเนี่ย นี่แสดงว่าลดแล้ว ลดลงแล้วนะครับ ก็ให้หายใจหายคอคล่องขึ้นนิดนึง <laughs> ลุ้นมาตลอด แต่ว่าก็โอเค นู่นครับ เลยไปนิดนึง อีกประมาณสัก 100-200 เมตร ก็จะถึงบ่อนจอดรถล้างรถแล้ว ลุงทุ่งก็คงมาได้แค่นี้แหละ จิลุยโคลนไป รถมอไซค์มันคันใหญ่โพด <laughs> จูงมีไหว แล้วมาคนเดียวดาจักจิกลับยังไง ติดขี้โคลน เมื่อกี้ก็ติดอุดๆ เอเล่แล้วไปจอดกลางขี้โคลนนะครับ อันนี้ก็ว่าจะไปถึงนาหนึ่งฤทัยกับนาสองธวัชชัย ไปดูสักหน่อย ไปไม่ถึงหรอกครับ ได้แค่นี้แหละ ก็ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมในช่วงที่ตอนนี้ชาวไร่ชาวนายังกระจัดกระจายกันไปทำงานต่างพื้นที่ต่างอะไร ลุงทุ่งก็ตามไปถ่ายมิได้นะ ก็มาถ่ายเลาะๆ บ้านนี่แหละ ให้ดูช่วงงานยังในพื้นที่ยังมีน้อยนะครับ สำหรับตอนนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องจบแล้ว ลากันแล้ว เอาไว้พบกันตอนหน้า ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมามาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ